เห็ดเพาะครับพี่น้อง นี่ซื้อมาอยู่อัน หนองบัวลำพูครับผมตลาดบ้านเดือ ที่แรกสิซื้อมาแกงครับ บัดนี้มันเฒ่าโพด แม่ค้าเขาเจ้าเอาให้เฒ่าโพดบัดนี้ก็เลยอัน มันกินบ่ได้พี่น้องนี่เบิ่งดู เฒ่าพุ่น หยาบ คันแม่นคนก็แม่นร้อยห้าสิบปีพุ่นละนี่ มันหยาบ เดี๋ยวนะ พุ่นเบิ่งนี่ อืม อืม มันกินบ่ได้ครับผมมันเฒ่าแล้ว อืม บัดนี้ก็เลยสามารถปลูกครับ เขาเจ้าว่าให้ย่องจังซี่ล่ะ อันเบิ่งอยู่ในอัน เขาเจ้าถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง เจ้าย่องจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับผมต้นยาง ต้นยางนาครับ นี่ก็เลยจะมาปลูกแต่ว่าก็บ่รู้หรอกว่าเขาเจ้าปลูกจังใด เห็นเขาเจ้าอัน แนะนำว่าเฮ็ดจังซี่ล่ะมันแม่นบ่บุ บ่รู้ว่ามันจะเกิดหรือบ่เกิด อันนี้เฮ็ด สาธิตลองเบิ่ง เฮ็ดลองเบิ่ง ปลูก ปลูกปันปลูกอีหยังแต่เนาะ นี่ครับผม บ่ต้องไปเก็บไก่พี่น้องบัดนี้มาหน้าหมอรับบอยด้วยกัน ได้กินทั้งเห็ดเพาะ ได้กินทั้งเห็ดละโงก เห็ดละโงกนี่ปลูกแล้วครับผม เห็ดละโงกปลูกแล้ว เห็ดอัน ดินเห็ดท่านเห็ดนาแลปลูกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเห็ดละอันเห็ดเพาะบัดนี้ ใส่อันละหนึ่งสองสามสี่สี่อันหาอันนี่นะ ปลูกไปเรื่อยครับปลูกเง่าคน นี่ปีเดียวครับผมนี่ ปลูกไว้ตั้งปีกายพุ่น นี่ ต้นนี่ นี่พี่น้องเห็น บ่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลครับ ปลูกล่องเบิง ขันขันนั้น ปีหน้าจังสีจังสีรู้ว่ามันได้หรือไม่ได้ อันนี้ปลูกล่องเบิงสิ นี่พี่น้องปีเดียวใหญ่เติบอยู่เด้เนาะ เป็นต้นยางนาครับ ปลูกสำหรับมันปลูกเห็ดซื่อๆไม่ได้ปลูกอหย่าง สำหรับไว้ถ้าปลูก ปลูกเห็ดซื่อๆ โอ้ยขึ้นยากคนสิมาลักเด้บัด คนแห่งบ่ได้นอนอยู่หน้าโดนดู โดนโดนจังได้มานอนหน้าเทนึงครับพี่น้อง ขึ้นขึ้นยากคนสิลัก นี่ครับผมนี่เขายองแล้วมันจะเป็นดิน แตกๆสิล่ะเอาพี่น้องบัตรมันเกิดจังพอกันพี่น้องบัตร ครับผมเอาไว้ซ้ำนี่สักก้อนครับผมคลิปนี้ เอา